นะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำแกงไก่นะคะ แกงไก่ใส่ฟักทองนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะคะนี่นะคะก็มีพริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะฟักทองหั่นล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วใบโหระพานะคะพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเมย์ก็จะทำนี่นะคะบวบหอมนะคะบวบหอมผัดไข่นะคะเพื่อนๆค่ะก็สองเมนูนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชมกันนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำแกงไก่ใส่ฟักทองนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตั้งกระทะนะคะน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะผัดพริกแกงนะคะเพื่อนๆค่ะ แกงเนี่ยก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ไม่รู้ไฟแรงไปหรือเปล่านะคะผ่อนไฟนิดนึงนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอ save เวลานะคะเมย์ก็จะไม่ได้ทำคลิปแบบยาวรวดเลยนะคะเดี๋ยวจะตัดต่อไม่ให้เพื่อนๆแบบ <laughs> ชมแบบเบื่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ผัดไปเหยาะน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ให้พริกแกงติดกระทะนะคะเพราะเราใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่กะทิด้วยนะคะไก่ก็มันอยู่แล้ว แกงหอมแล้วนะคะเมย์ก็ไก่นะคะล้างทำความสะอาดนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะนี่เป็นอกไก่นะคะเพื่อนๆค่ะอกไก่ ก็ผัดให้ทั่วนะคะ เยอะนะคะนี่ตอนหั่นก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนเตรียมมาก็ไม่รู้นะคะใส่ภาชนะมันเหมือนน้อยเนาะ <laughs> ก็เยอะเหมือนกันนะคะนี่ ฟักทองเมย์ก็ซื้อมาครึ่งซีกนะคะ ร้านค้าพอซื้อมาเสร็จแล้วลูกชายได้มาใหม่อีก ลูกชายไปเอามาจากบ้านแฟนที่ลพบุรีอีกบอกโอ้ลูกใหญ่มากเลยนะคะน่าจะหลายกิโลสงสัยต้องแบ่งทานก็เลยเอาอันนี้มาแกงก่อนนะคะของเก่า โอเคนะคะเดี๋ยวผัดให้ นัวก่อนนะคะพริกแกงกับไก่ เลยนะคะก็นัวแล้วเริ่มนัวแล้วเมย์ก็จะ หยอดน้ำปลาลงไปก่อนนะคะเหมือนกับเรารวนนะคะเพื่อนๆค่ะจะประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อน ไก่เป็นอกไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะสุกง่ายนะคะ ฟักทองต้องเคี่ยวนานเมย์ก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะผักลงไปเลยนะคะ ทองนี่ครึ่งลูกนะคะเพื่อนๆขายเยอะนะคะ เมย์ไม่ชอบทานกะทิแบบมันๆนะคะเราก็จะใส่กะทิแค่แบบ ให้มัน โด กระทะเมย์เล็กไปหรือเปล่านะคะเนี่ย <laughs> บ้านเมย์แบบชอบทำกับข้าวเยอะๆนะคะ เด็กๆอยู่พร้อมหน้าแล้วลูกๆเมย์ทานเก่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวรอก่อนนะคะ คนให้ผักเซ็ตตัวกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆเสียเวลามากเมย์ก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเติมน้ำลงไป เพื่อที่จะได้เคี่ยวผักให้เปื่อยง่ายนะคะแล้วก็จะโรยกะทิที่หลังนะคะเพื่อนๆค่ะกะทิจะได้ไม่แตกมันนะคะ นี่ก็จะให้เดือดนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวจนผักเริ่มเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ จะใส่ <laughs> มะพร้าวนะคะน้ำกะทินะคะก็ <laughs> ซื้อมาหลายวันแล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านทันสมัยนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะใช้กะทิขวดนะคะ ก็น้ำนะคะ เราก็จะเคี่ยวต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวให้เดือดนะคะเราก็จะมาปรุงรสนะคะเพื่อนๆเดือดแล้วนะคะเมย์ก็จะเริ่มปรุงรสมั่งก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเปลี่ยนใช้กระบวยพอดีเอากระบวยมาช้อนมันนะคะ เติมน้ำปลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็ผงปรุงรสนะคะผงปรุงรส ชูวาบใส่ไปก่อน เราจะไม่ตัดน้ำตาลเนาะเพราะว่ากะทิจะหวานและบ้านเมย์ไม่ชอบทานหวานนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไก่แตกมันนะคะ ขนาดเป็นอกนะคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวอีกนิดหนึ่งนะคะให้กะทินัวก่อน เมย์ก็จะมาชิมรสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยว เมย์ใส่อันนี้ไปเลยแล้วกันนะคะพริกกับใบนี่นะคะ ว่าใกล้ใช้ได้แล้วนะคะใบมะกรูดกับพริกนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเป็นพริกชี้ฟ้าเนาะ <laughs> ผ่อนแก๊สไว้มัน ดังนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยเค็มนะคะ เมย์ขอปรุง ปลาใส่ไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ รอบนี้น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่ายังไงก็ไปทานกับพริกน้ำปลาได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เดือดทั่วๆกันนะคะ เปิดไฟแรงเลย ใบมะกรูดกับพริกมันก็สุกง่ายอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ เมย์ว่าใช้ได้แล้วนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเมย์ขอปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไปนะคะ ผัก จะเละง่ายนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับแกงไก่ใส่แกงกะทินะคะ แกงไก่ใส่ฟักทองของเมย์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แกงไก่ใส่ฟักทองนะคะ ก็กระทะ <laughs> กระทะ กระทะเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching this video cookie yummy นะคะ <laughs> Thank you so much นะคะ บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะมาผัด บวบหอมนะคะ ผัดบวบหอมใส่ไข่นะคะเพื่อนๆค่ะก็ ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันเจียวกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขากล้องก็แตกพังนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยกว่าจะทำคลิปได้ค่ะ ตั้งกล้องเสียนะคะ ต้อง <laughs> ประดิษฐ์เอาก่อนนะคะ ก็กำลังให้ลูกชายสั่ง ไม่รู้ว่าวันสองวันถึงจะได้นะ ก็จะได้นะคะ จะได้แบบทำคลิปเก็บไว้ลงได้นะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ เผื่อฝนตกออกไปไหนไม่ได้ก็จะได้มีคลิปลงนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปทำกับข้าวก็ยังดี เดี๋ยวเจียวไข่กับกระเทียมให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ สุกแล้วเราก็บวบหอมนะคะที่เมย์หั่น ล้างไว้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเหยาะน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่ามันแห้งนะคะเพราะบวบไม่หั่นไว้ตั้งแต่ หั่นแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เราจะให้บวบกับไข่เซ็ตตัวเข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำลงไปกระทะจะได้ไม่ติดก้นไหม้นะคะเพื่อนๆค่ะเราเคี่ยวไปก่อนนะคะ บวบหอมเขาจะนิ่มกว่าบวบธรรมดานะคะเมย์ก็จะเริ่มปรุงไปเลยนะคะเขาจะสุกง่ายกว่านะคะ ผัดไข่นะคะมีน้ำขลุกขลิกแต่เมย์จะใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะเพื่อนๆ จะเดาะน้ำตาลเมย์จะไม่ใส่ชูรสนะคะพวกผัด ก็จะเป็นรสดีแทนนะคะเพื่อนๆค่ะนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะผัดให้เขาเซ็ตตัว สุกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ บวบเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะบวบหอมก็จะสุกง่ายนะคะเมย์ก็จะชิมรส โอ้ว้าวพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็แค่นี้เองนะคะบวบหอมผัดใส่ไข่นะคะขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามปิดไฟก่อนนะคะเดี๋ยวเละรับชมคลิปนะคะผัดบวบหอมใส่ไข่เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ